สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ จันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เริ่มต้นวันแรกของสัปดาห์เราควรจะคึกคักกันหน่อยนะครับแต่ว่าภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไม่ค่อยจะคึกคักเท่าไหร่นะครับหุ้นไทยเช้าวันนี้ก็เปิดมาทรงตัวนะครับบวกลบในกรอบแคบๆสัญญาณจากต่างประเทศนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่เร่งตัวขึ้นมานะครับนอกจากนี้เองในช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวย่อลงมาเพราะว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ถูกขายทำกำไรออกไปนะครับหลังจากที่ทางเฟดนั้นไม่ได้มีการต่ออายุโครงการผ่อนคลายด้านเงินทุนสำหรับธนาคารพาณิชย์นั่นเองครับคือมาตรการชุดนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ธนาคารพาณิชย์สามารถลดทุนได้นะครับในกรณีที่เรื่องของการดำเนินการกิจการต่างๆเพื่อที่จะสามารถพยุงนะครับไม่จำเป็นต้องขายพันธบัตรต่างๆที่มีการถือครองกันไว้มาตรการชุดนี้เองเนี่ยมีมาตั้งแต่ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิดใหม่ๆนะครับทำให้ธนาคารพาณิชย์มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นแต่ว่าที่สุดแล้วนะครับช่วงสุดสัปดาห์ก่อนก็มีการประกาศชัดเจนว่าชุดมาตรการนี้ไม่ได้ต่อออกไปก็ทำให้เรื่องของคนในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับมีการปรับย่อลงมานอกจากนี้เองเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยกดดันเหมือนกันเหมือนกันนะครับที่ทำให้ภาวะการลงทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบพอสมควรทีเดียวครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เรื่องของวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะ ยังเป็นประเด็นกดดันละค่ะ ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นคาดการณ์กันว่าเดือนพฤษภาคมน่าจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชากรทั้งหมดของประเทศได้แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้ค่ะ มีเรื่องของโควิดสายพันธุ์อังกฤษนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมีการแพร่ระบาดที่สหรัฐอเมริกากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวละค่ะ
ครับ
โดยประเด็นดังกล่าวนะคะ นายแพทย์แอนโทนีฟอร์ซีนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อของสหรัฐอเมริกานะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็ประจำทำเนียบขาวนะคะ
ครับ
นายแพทย์คนนี้เนี่ยเป็นคู่ปรับกับทางด้านของอดีตประธานาธิบดีนะคะ โดนัลด์ทรัมป์นะคะ ล่าสุดเขามาทำหน้าที่นี้อย่างเต็มตัวนะคะ และระบุบอกว่าไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด อาจมีสัดส่วนมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแพร่ระบาดที่สหรัฐอเมริกาแล้วค่ะซึ่งกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะ ไวรัสสายพันธุ์นี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วย เป็นการสำรวจอย่างน้อย เก้าสิบสี่ ประเทศใน ห้าสิบ เขตในสหรัฐนะคะ ที่พบการแพร่ระบาดของตัว บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไม่เพียงเท่านี้ระบุบอกว่า บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้มากขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดโรครุนแรงนะคะ ซึ่งอาจจะมีการต่อต้านแอนติบอดีและวัคซีนที่มีอยู่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ได้นะคะ ก็เป็นประเด็นที่น่ากังวลใจแล้วค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันการแพร่เชื้อหรือว่าการติดเชื้อของคนทั่วโลกมีกว่า หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ล้านรายแล้ว
ครับขณะเดียวกันเองในญี่ปุ่นกลับเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการคลายมาตรการฉุกเฉินนะครับในการควบคุมสามจังหวัดสำคัญด้วยกันนะครับรัฐบาลญี่ปุ่นก็มีการประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวแล้วก็สามจังหวัดนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สุดท้ายแหละครับที่รัฐบาลของญี่ปุ่นนั้นมีมาตรการฉุกเฉินเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้ประกาศยกเลิกนะครับพื้นที่ภาวะฉุกเฉินก็ประกอบไปด้วยกรุงโตเกียวนะครับเมืองคานากาวะเมืองชิบะเมืองไซตามะนะฮะหลังจากที่คณะผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อเนี่ยมีมติเห็นชอบนะครับหลังจากพบว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดิมนะครับที่พบในญี่ปุ่นก่อนจะนำไปสู่การประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งแรกเนี่ยมีการดำเนินการที่ถือว่าดีขึ้นนะครับการป้องกันปัญหาดีขึ้นแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงนะครับผลสำรวจล่าสุดจากสถาบันวิจัยนะครับ Japan Press Research Institute เนี่ยก็บอกว่าผู้ตอบแบบสอบถามกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละประเทศนะครับได้แก่สหรัฐฝรั่งเศสนะฮะจีนเกาหลีใต้คิดว่าการแข่งขันกีฬาโตเกียวโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกเนี่ยควรถูกเลื่อนออกไปอีกนะครับหรือไม่ก็ยกเลิกไปเลยเนื่องจากว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่ทั่วโลกนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ายกเลิกก็ถือว่าประเทศญี่ปุ่นก็เสียโอกาสทางเศรษฐกิจหลากหลายส่วนจริงๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ระยะเวลาที่ได้รับการประกาศชื่อเป็นเจ้าภาพเนี่ยมีการดำเนินกิจกรรมประชาสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็คาดหวังกันด้วยว่าจะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญ
ค่ะ อืม
ที่ช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นแล้วก็นำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าหากว่า cancel ไปเนี่ยนะคะ สูญเสียเงินมหาศาลเลยสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ไม่เพียงเท่านี้เรามาสำรวจตลาดหุ้นในโซนเอเชียกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องของการยกเลิกการประกาศภาวะฉุกเฉิน แต่ปรากฏว่าในเช้าวันนี้มีการรายงานค่ะ โรงงานของเรเนซัสนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตชิปยานยนต์ แล้วก็เกี่ยวกับยานยนต์ต่างๆเนี่ยนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้ ซึ่งเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ส่งผลทำให้ดัชนีนิเคอินั้นร่วงลงกว่า ห้าร้อย จุดเลยทีเดียวละค่ะ วิตกกังวลเกี่ยวกับกรณีของชิปขาดแคลนทั่วโลกนะคะ และมันอาจจะเป็นประเด็นที่ลามไปทำให้เซมิคอนดักเตอร์ที่ขาดแคลนอยู่แล้ว ยิ่งย่ำแย่ลงไปอีก ส่วนตลาดหุ้นโซนเอเชียในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าผสมผสานตอนแรกก็จับตาแล้วค่ะว่าจีนนั้นจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ย เงินกู้ระยะสั้นนะคะ ประมาณ หนึ่ง ปีกับ ห้า ปีไว้หรือไม่ สรุปสุดท้ายก็คือยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะคะ ประเภทของเงินกู้ แอล พี อาร์ นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยังคงจะสนับสนุนทำให้การฟื้นตัวนั้นเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปภายหลังโควิด สิบเก้า ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่จับตาสำหรับโซนเอเชียนั่นก็คือสกุลเงินลีราค่ะ เป็นสกุลเงินของตุรกีนะคะ วันนี้อ่อนค่าลงกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ประธานาธิบดีตุรกีนั้นมีการสั่งนะคะ เช็คบิลผู้ว่าบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยได้อย่างไรนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าหลังจากที่ผู้ว่าแบงก์ชาติสั่งขึ้นดอกเบี้ย ประธานาธิบดีสั่งปลดผู้ว่า เงินลีลาก็อ่อนค่าลง
ใช่เกิดความไม่เชื่อมั่นนะครับในการดำเนินนโยบายการเงินซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นอิสระจากทางภาครัฐด้วยนะครับเกิดภาพแบบนี้ความเชื่อมั่นไม่เกิดนะครับเงินรีลาของตุรกีก็เลยอ่อนค่าลงนั่นเอง
อืม อืม ใช่ค่ะ อ่านะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ประเด็นดูเหมือนว่าจะมีประเด็นลบกันทั่วโลกเลยทีเดียวแล้วค่ะ จะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นไทย และวางแผนการลงทุนอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะเช้าวันนี้นะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่ในช่วงของการประคองตัวนะคะ จะสามารถประคองไว้ในลักษณะแบบนี้ได้ต่อเนื่องหรือไม่ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนครับพี่ตั๊กครับ
ครับพี่เปียครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยดูเหมือนไม่ค่อยไปไหนนะครับภาพลำดับแรกที่มีการซื้อขายกันก็เป็นหุ้นหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับมุมมองการลงทุนหลังจากนี้จะเล่นกันยังไงดีครับพี่ครับ
ครับ มันมันขึ้นมาถึงแนวต้านที่หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยสอง สองสามครั้งแล้วไม่ผ่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับแรงไม่ค่อยดีครับแรงไม่ดีนี่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องขายหุ้นแล้วถอยออกมาดูนะครับ
อื
อืม
ม
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยเยอะปัจจัยลบเริ่มเริ่มเยอะขึ้นอ่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้มันมันก็จะตอนนี้ตลาดเลือกที่จะไม่เล่นหุ้นขนาดใหญ่กับขนาดกลาง
ค่ะ
ครับ
ไปเล่นหุ้นขนาดเล็กแทนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เล่นหุ้นเล็กๆที่เล่นเก็งกำไรจัดๆเนี่ย
ครับ
หรือมีความเชี่ยวชาญทางด้านกราฟเฝ้าตลาดอยู่ดู bid offer เป็นพวกนี้ยังอยู่ในตลาดได้ครับเฉพาะคนที่เล่นแล้วพอเล่นช้าหน่อย
ค่ะ
ครับ
เล่นหุ้นกลางหุ้นใหญ่แล้วเริ่มได้กำไรบ้างแล้วเนี่ยก็สามารถลดพอร์ตมาได้แต่ไม่ไม่ต้องลดหมดนะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
เพราะว่าคิดว่าก็ลงไม่แรงเหมือนกันนะครับ
อืมมันจะเข้าสู่ solution นี้ไหมคะพี่เปียกคือมีการคาดการณ์กันว่าในไตรมาสที่สองเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงระยะเวลาการปรับฐานของตลาดหุ้นทั่วโลกซึ่งไทยเนี่ยก็น่าจะโดนหางเลขไปด้วยเราประเมินกรอบการปรับฐานเอาไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
คือส่วนตลาดโลกเนี่ยมันก็จะอย่างอย่างนาทีเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องไอ้ตัวโควิดกลายพันธุ์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บางประเทศที่ยุโรปเช่นฝรั่งเศสเขาก็เริ่มเขาก็เริ่มล็อกดาวน์
ค่ะ
อืมฮึ
รอบรอบใหม่
อ่า
มันก็ทำให้การการเคลื่อนที่ของประชาการท่องเที่ยวหรือว่าการบริโภคก็อาจจะชะลอไปนะแต่ตลาดหุ้นเนี่ยผมไม่ไม่คิดว่าจะลงจะลงปรับฐานหนักอะไรนะ
ค่ะ
แต่ซึมมาเป็นไปได้ทั่วโลกซึมมาเป็นไปได้คือหยุดหยุดขึ้นอ่ะเป็นไปได้
อืม
แต่แต่ไม่น่าจะลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นของเราเลยตั้งหลักไว้ที่หนึ่งห้าสามศูนย์นะครับพี่แพนข้างล่าง
ค่ะ
อืม
ข้างบนก็ยังเป็นหนึ่งห้าแปดศูนย์ นี่คือตัวเลขเดิมนะเล่นเล่นกันในกรอบนี้มาเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ กรอบที่ระดับนี้เองเนี่ยในในหุ้นกลุ่มที่นักลงทุนจะซื้อหากันหรือว่าจะรอเก็บเมื่อระดับราคาปรับมาที่ฐานที่เราตั้งรับไว้เนี่ยควรจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนตัวอะไรครับภายใต้ภาวะที่ตอนนี้คนที่เคยคาดหวังการท่องเที่ยวโควิดก็กลายพันธุ์แผนการฉีดวัคซีนก็ดูเหมือนว่าอาจจะดำเนินการแบบไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ
มันมีหุ้นปันผลนะครับ
อืมฮึ
พี่ตาคือคือเขาจะเนี่ยเมษาเนี่ยเขาจะประกาศปันผล
ครับ
โดยส่วนตัวผมเชื่อว่า ปันผลจะฟรีนะ
อืมฮึ
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงล่าสุดเนี่ยเขาตลาดหลักทรัพย์เขาจะปรับเกณฑ์ในตัว free float ที่เข้ามาคำนวณใน
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ อ่ะ
อา
รายชื่อ เซ็ต ห้าสิบ คงจะไม่เปลี่ยนแบบเยอะแยะอะไรนะครับตรงครบขึ้นเอาออกเข้าเอาเข้าออกตามปกตินั่นแหละเพียงแต่ไอ้น้ำหนักที่ลงอ่ะ
อืม
มันจะมันจะมีการปรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นที่คาดว่าเวลาเขาปรับ ปีเขาเขาก็จะปรับช่วงประมาณสักครึ่งปีหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพวกเคมี พวกนี้ยังเพิ่มน้ำหนักอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข้าในช่วงนี้ที่คนที่เล่นช้าหน่อยจะเข้าสะสมเนี่ยอยู่ที่กลุ่มธนาคารน่าสนใจ
อืมฮึ
และธนาคารเป็นอะไรที่ปันผลในในเดือนเมษายนเนี่ยทุกธนาคารเลยนะครับ
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย พฤษภากับมิถุนามันจะไม่ลงนะครับหุ้นราคาหุ้นนะ
อืม
เผลอๆจะขึ้นด้วยซ้ำไปเราจะได้ปันผลฟรีหนึ่งทอดนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็ได้ capital gain เพิ่มอีกหนึ่งทอดครับ
ครับ
อืม ค่ะ พอจะไฮไลท์ได้ไหมคะ จะได้เลือกเก็บถูกตัวค่ะ ไม่กระจาย
เออเอาตัวเดียวเลยนะ
<laughs> ค่ะ จัดมาเลยค่ะ
K K-Bank กับ เอส ซี บี
อืม
K-Bank กับ เอส ซี บี ปิโตรล่ะ
อืม
เออ
คะ
ปิโต พี ที จี ซี เลยครับตัวเดียวเลยครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ตัวเดียวเลยครับ
ช่วงนี้น้ำมันลดกังวลไหมคะ
เริ่มเริ่มฟื้นแล้วนะเพราะว่ายังไงเนี่ยคือคือน้ำมันเนี่ยหนึ่งเวลาเวลาคือมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของโลกใช่ไหมเวลามีโควิดแบบนี้น้ำมันมันก็จะถอยแหละ
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
โควิดกลายพันธุ์จะถอยแต่ว่า ไม่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่านี่เป็นรายได้หลักของประเทศอเมริกา
อืมฮึ
ยังไงมีความวุ่นวายในตะวันออกกลางแน่นอนล่าสุดนี่มีโดรนเดินไปยิงอะไรก็ไม่รู้ผมผมเกลียดอ่าน
อืม
อืม
ข่าวนะมันมันเป็นเรื่อง
ที่ซาอุอา
คือมันต้อง
มันต้องมีสถานการณ์อะ
ต้องการให้น้ำมันมันทรงๆเออให้มันอยู่ทรงประมาณเนี้ย
ครับ
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็ไม่ลงเยอะหรอกแต่ไอ้ขึ้นเยอะคงยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะใช้ไฟฟ้าแทนแล้วก็
อือๆ
โควิดก็ยังไม่เรียบร้อยดีเนี่ยมันคงขึ้นไปแรงๆยาก
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
บรรดาเรื่องของ story กัญชาบ้างครับพี่เปียกฮะตรงนี้ยังยัง
โอ้อันนี้ อันนี้พูดตรงๆนะผมชอบมากเลยนะ
ค่ะ
<chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมชอบกัญชานะ
อา
หุ้นใช่ไหมครับหุ้นนะครับ <chuckles>
มาเออตัวหุ้นตัวหุ้น
อาๆ
<laughs> ค่ะ
เออตัวหุ้นเนี่ย
ๆครับ
คือคือมันเป็นในความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่ามันเป็นคล้ายๆแบบ ผมเรียกมันว่า S curve เลยนะ
อือฮึ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเวลาจะขยับเนี่ย รอบที่แล้วรัฐบาลลุงตู่สมัยท่านสมคิดเขาเขาเลือกที่จะทำ
ครับ
อี อี ซี นะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเราเก่งด้านอาหารนะ
อือฮึ
อืม
ไออาหารแล้วก็พวกกัญชาแล้วก็นี่ยังไม่รวมดราฟต์เบียร์นะ
ค่ะ
ครับ
เราเราได้อันดับโลกติดโลกนะแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนในเมืองไทยนะ
อือฮึ
ค่ะ
มันติดมันติดกฎหมายอยู่พวกนี้มันจะเป็น new S curve รองจากนิคมอุตสาหกรรมทางด้านไฮเทค
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกพวกโลจิสติกที่มันมีรถไฟวิ่ง cross ตะวันออกตะวันตกเหนือใต้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคอคอดกะพวกนี้มันมันยังไงก็ต้องทำนะในความเห็นผมนะมันจะทำให้ประเทศไทยเจริญขึ้นมาอีก
ค่ะ
step หนึ่งเลย
อืม
เพราะฉะนั้นกัญชาเนี่ยมันเป็นโอกาสของบริษัทขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ
อือฮึ
ที่จะพัฒนา product ของตัวเองอ่ะโดยใส่ไอ้พวกกัญชงกัญชาลงไป
ค่ะ
คือคือผมรอแค่ว่าในตลาดโลกเขายอมรับอันนี้ไม่เหมือนกระทิงแดงไหม
อ
ครับ
ที่มันออกออกไปนอกประเทศแล้วมันดังมากเลยปูอ่ะ
า ค่ะ
อือฮึ
เออไอ้พวกนี้เราเราทำได้ไหมนี่ผมรออยู่นะแต่ว่าตอนนี้ถือผมถือว่าเป็นเรื่องเดียวที่มีสามารถเข้าไปเก็งกำไรได้
อืม
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆทำโรงไฟฟ้าเมื่อเมื่อประมาณสี่ห้าปีก่อนอ่ะ
อะ
อืม
ฮะ
ทุกบริษัทมันทำโรงไฟฟ้ากันหมดอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เออแต่ว่าสุดท้ายมันจะเหลือของจริงไม่จริงนะเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะแต่ว่าธีมพวกนี้จะเป็นธีมเก็งกำไรอยู่ตอนนี้
ค่ะ พอมีตัวไหนที่พอจะทำให้นักลงทุนเคลิบเคลิ้มไปกับ Capital Gain มีโอกาสบ้างคะ
นี่พูดพูดแบบสารภาพเลยนะ
<laughs>
แค่คิดว่าจะซื้อมันก็ไปไหนแล้ว
<laughs>
ใช่ไง ก็เลยอยากจะหา
ตอนนี้ก็ไปไกลแล้วเหมือนกันครับพี่เปียก
เออพูดตรงๆว่าผมไม่ทันแต่นี่
<laughs> ค่ะ
เออ
เล่าให้ฟังเฉยๆว่าถ้าพวกที่ทันๆน่ะมีความไวพวกนี้จะเป็นวัยรุ่นหน่อยอ่ะเด็กๆหน่อย
อ๋อ ค่ะ
อืม
หรือมือเก็งกำไรเซียนๆน่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เออของผมตอนนี้มันแก่มากแล้วตอนนี้นะ
อา
<laughs> ถ้าเกิดจะเก็บก็อาจจะต้องรอย่อลงมาหน่อยใช่ไหมฮะ
โอ้ย่อก็ไม่มันก็ไม่ย่อไป
ย่อก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้
เออเอาเป็นว่า
<chuckles> แสดงว่าตอนนี้เราไม่เราแค่จับตามอง
<laughs> ไม่ควรใช่ไหมฮะ ได้แค่จับตาใช่ไหมครับ แต่ไม่ควรซื้อใช่ไหมฮะ
คือคือถ้าถ้าคนไวเขาทันผมเชื่อว่าเขาทัน
ค่ะ
อาๆๆ
เออแต่ว่าถ้าคนระดับระดับการเทรดของของเราไม่เท่ากันนะ
อาใช่
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราไปกับเขาไม่ไหวก็ถอยมาเล่นไอ้เก็บไอ้ของเราเนี่ยไอ้แบงก์กับไอ้
ค่ะ อาเอาที่
อาๆ
ไอ้ฟรีเออเอาที่เราถนัดแหละ
เราถนัด <chuckles>
หัวใจจะรักษาได้
เออเออเอาประมาณนั้น
<laughs> ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เปี๊ยก
ขอบคุณครับ
ครับผม
คะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นะคะ มีภาพนะคะของความถนัดของแต่ละคนนะคะ
อือฮึ
ที่แตกต่างกันไปนะคะ
ใช่
พี่เปี๊ยกก็จะย้ำเสมอแหละค่ะว่าคุณผู้ชมเนี่ยเทรดแล้วก็ชินอยู่ในหุ้นกลุ่มไหนนะคะ สามารถที่จะเลือกเล่นรอบในหุ้นกลุ่มนั้นได้ ส่วนหุ้นกลุ่มไหนที่เขาไปไกลแล้วไม่ต้องวิ่งตามก็ได้
ใช่ ก็อย่างที่บอกความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
แต่ละคนรับความเสี่ยงไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นักลงทุนรุ่นใหม่ก็อาจจะรับความเสี่ยงได้เยอะนะครับ
ค่ะ
เห็นโอกาสเร็วก็กล้าที่จะเข้าไป
อา
ก็ปรากฏว่าก็ไปไกลแล้วเหมือนกันนะฮะ กับหุ้นในธีมกัญชานะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอนาคตแล้วก็อาจจะเป็นเมกะเทรนด์ของประเทศในระยะต่อไปทีเดียวครับ
ค่ะ
เอาละครับ หุ้นแนะนำของรายการเรายังคงมีมาฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เองทาง เค ที บี เอส ที ได้นำ อาร์ บี เอฟ ครับ
ส่วนทางด้านของกรุงศรีค่ะ มองไปที่บ้านปูและ เจ เอ็ม ที ค่ะ
ยู โอ บี เค เฮียแนะนำซูเปอร์วาอัพนะครับแล้วก็อาม่ารวมถึง S ครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านของ ไอร่า ให้ไว้ที่ Advance ค่ะ
ธนาชาติให้หุ้น ซี เค นะครับ พี เอส แอล แล้วก็ แซด ครับ
อืมเช้าวันนี้หลาย ๆ ท่านนะคะ เข้ามาทักทายกันนะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของเรา Money and Banking Channel นะคะ สวัสดีคุณโรจน์นะคะคุณโอคนสวยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงคุณธงชัยด้วยนะคะ และอีกหลาย ๆ ท่านที่อาจจะทักทายไม่เห็นกันนะคะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่อัปเดตกันในตลาดหุ้นไทย เดี๋ยวช่วงหน้ามาประเมินกันดีกว่าค่ะ เรื่องราวของภาพรวมการลงทุนนะคะ พอร์ตการลงทุนของท่านจะจัดสรรอย่างไรหลังจากที่ bond yield นั้นปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเวลาเราพูดถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับเรามักจะพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
bond yield ที่เร่งตัวขึ้นมานะฮะว่ามีผลต่อภาพรวมการลงทุนต่างๆนานามากมายเลยดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ชัดเจนว่าเมื่อ
อืมใช่ค่ะ
bond yield ขยับขึ้นภาพรวมพอร์ตการลงทุนของเราต้องปรับกันอย่างไรนะครับพูดคุยกับทางคุณธวัชชัยวงศ์รัตนสิริกุลผู้อำนวยการฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลจำกัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณตั๊กคุณแทนครับ
ค่ะ คุณธวัชชัยคะ มาประเมินภาพรวมการลงทุนของทั่วโลกกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในรอบระยะเวลา สิบ ปีที่เราใช้เป็นตัวชี้วัดเนี่ยนะคะ ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เร่งตัวขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาด้วย เราประเมินสถานการณ์นี้มีผลกระทบต่อการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราประเมินว่าการลงทุนเนี่ยก็จะมีความผันผวนที่สูงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าตัวบอนด์ยิลด์เนี่ยมันก็เป็นต้นทุนทางการเงินส่วนหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ควรก็ใช้ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับเป็นตัวอ้างอิงในแง่ของการคิดหา valuation หรือว่าการเปรียบเทียบการลงทุนระหว่างสินทรัพย์เสี่ยงก็คือหุ้นกับตัวบอนด์นะครับ
อืมครับทีนี้ภาพออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะให้มีการอธิบายรายละเอียดสาเหตุสำคัญนะครับบอนด์ยิลด์ขยับรอบนี้เนี่ยมันมาจากจุดไหนเป็นสำคัญแล้วก็นักลงทุนต้องจับตาอย่างไรกันบ้างสำหรับปัจจัยที่อาจจะกระทบหลังจากนี้ฮะ
ครับก็ทาง บี แคป นะครับก็ประเมินว่ามีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับที่เป็นสาเหตุของการที่บอนด์ยิลด์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับสาเหตุแรกก็คือตัวเงินเฟ้อนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะในไตรมาสสองไตรมาสสามที่จะถึงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับช่วงไตรมาสสองเนี่ยมันเป็นพีคของโควิดพอดีราคาน้ำมันหรือว่าความต้องการการใช้สินค้า
ครับ
commodity เนี่ยมันก็ปรับตัวลงต่ำสุดในช่วงไตรมาสที่สองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า looking forward ไปเนี่ยไตรมาสสองของปีนี้เราก็จะเจอฐานต่ำของปีที่แล้วทำให้อัตราเงินเฟ้อมันเร่งตัวสูงขึ้นนะครับต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสสามนะครับจะเห็นว่าวัคซีนมันก็จะเริ่ม effective เพิ่มมากขึ้นนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะเริ่มกลับมานะครับการเปิดเมืองก็จะเริ่มดีมากขึ้นจากจากวันนี้อีกนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นตัวเร่งทำให้เกิดเงินเฟ้อ ต่อเนื่องเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสสองไตรมาสสามมีผลจากเงินเฟ้อนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการฟื้นตัวจริงของตัวเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนอย่างที่กล่าวไปแล้วหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของอเมริกานะครับมันก็จะเป็นการกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็ในทางตรงกันข้ามก็จะมีผลต่อเนื่องทำให้เกิดเงินเฟ้อตามมาเหมือนกันนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ยก็ต่อเนื่องจากตัวที่สองอีกเหมือนกันครับคุณต๊อกคุณแพน
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐของอเมริกานะครับเมื่อต้องการใช้เงินมากขึ้นก็ต้องออกบอนด์เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้ไอ้ตัว
ค่ะ
supply ของบอนด์เนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้นมาในระบบทำให้ไอ้ตัวยิวก็ต้องสูงขึ้นตามมาด้วยครับทั้งสาม
ครับ
อืม
สาเหตุเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ bond yield มันปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ ดังนั้นนะคะพอเห็นการเร่งตัวแบบนี้แล้วผลกระทบต่อสินทรัพย์ต่างๆล่ะคะ กดดันแตกต่างกันไหม แล้วมันจะมีสินทรัพย์ไหนที่ได้รับผลกระทบมากหรือน้อย และทำให้เขามีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ
ครับผมก็ผมขออนุญาตแยกออกมาเป็นผลกระทบทางตรงกับผลกระทบทางอ้อมนะครับถ้าเกิดผลกระทบทางตรงเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าพวกบริษัทจดทะเบียนเนี่ยอาจจะต้องมีการกู้ยืมเงินซึ่งต้นทุนทางการเงินก็คือมันก็ผ่านทางอัตราดอกเบี้ยพวกนี้นะครับอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำให้ มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้ กำไรขาดทุนของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ความน่าสนใจของการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็ลดลงตาม จากจาก เรียกว่ากำไรที่มันลดลงด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยอาจจะเป็นผลกระทบทางอ้อมเกี่ยวกับการประเมินมูลค่าสินทรัพย์นะครับนักลงทุนเนี่ยโดยทั่วไปก็มี ตัวเลือกอยู่แล้วว่าจะลงทุนระหว่างหุ้นหรือบอนด์ดีนะครับเงินก็จะไหลจากไอ้ตัวสิ่งที่มีเรียกว่า เงินปันผลที่สูงหรือว่าตัวผลตอบแทนจากคูปองที่มันสูงนะครับถ้าเกิดผลตอบแทนของคูปองมันสูงขึ้นนะครับมันก็มีแนวโน้มว่าเงินจะไหลออกจากตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหรือหุ้นเนี่ยเข้าไปที่พันธบัตรมากขึ้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบของ ตัวสินทรัพย์ต่างๆต่อในแง่ของบอนด์ยิวที่มันปรับตัวสูงขึ้นนะครับผม
ครับ ดังนั้นเองแนวทางการจัดพอร์ตในช่วงนี้เองเนี่ยควรจะคำนึงถึงอะไรเป็นสำคัญครับ เรื่องของแนวทางการจัดพอร์ตไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรหรือแม้แต่ทองคำในช่วงนี้เองนะครับต้องตัดสินใจยังไงฮะ
ครับคือทาง บี แคป ประเมินว่าก็ยังมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ขออนุญาตแบ่งออกมาเป็นนักลงทุนสองประเภทนะครับประเภท
ค่ะ
ครับ
แรกคือนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะชะลอการลงทุนไปก่อนแล้วก็ดูท่าทีของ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 ตลาดก่อนนะครับ พยายามถือเงินสดเอาไว้ก่อนนะครับรอให้ตลาดเนี่ยมันเรียกว่าฝุ่นหายตลบก่อนนะครับส่วนนักลงทุนระยะยาวนะครับการปรับตัวลงของราคาหุ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเราก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่จะค่อยๆทยอยทยอยสะสมได้นะครับโดยเฉพาะพวก sector ที่เป็น sector ที่เกี่ยวกับ อนาคตนะครับอย่างเช่นพวกเทคโนโลยีนะครับหรือว่าพวก Clean Energy ต่างๆนะครับผม
ค่ะ พอร์ตการลงทุนเราควรจะมีสัดส่วนของแต่ละสินทรัพย์ประมาณเท่าไหร่ดีคะ
เรามองว่าน่าจะ balance กันนะครับ น่าจะสักประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแล้วก็เน้นตัวการวางกลยุทธ์ที่สมดุลนะครับ
อ่า
ในระหว่างในระหว่างระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ในระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
ธีมการเปิดเมืองอาจจะมานะครับ เราจะเน้นในเรื่องพวก
ค่ะ
หุ้นที่เป็น value play มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับพวก energy หรือว่า banking sector นะครับอัตราบอนด์ที่มัน bond yield นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปัจจุบันนะครับ เราก็แนะนำว่าให้เล่นตัวพันธบัตรระยะสั้นเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีผลกระทบกับตัว bond yield ที่มันปรับตัวขึ้นค่อนข้างต่ำกว่า ถ้าเทียบกับ bond yield ในระยะยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า bond yield มีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาเป็นตัวอ้างอิงนะครับ ถ้าใกล้ถึงระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็คิดว่าเป็นจังหวะที่เข้าไปซื้อพันธบัตรระยะยาวได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะก็เป็นภาพนะคะของการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะที่ต้องทันสถานการณ์กันสักหน่อยเพราะว่าปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะนักลงทุนระยะสั้นกลางยาวก็จะต้องมีการปรับพอร์ตตามด้วย
ครับเรื่องของ
ค่ะ
bond yield ที่ขยับขึ้นมาแล้วก็ทราบชัดเจนแล้วนะครับต้นทุนบริษัทจดทะเบียนเพิ่มสูงขึ้นหมายความว่าผลกำไรก็อาจจะลดลงในขณะเดียวกันเองเรื่องของพันธบัตรต่างๆก็มีดอกผลที่น่าสนใจมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นกับความเสี่ยงที่แต่ละท่านเนี่ยสามารถรับได้
ค่ะนะคะรายงานทิ้งท้ายค่ะสำหรับทิศทางราคาทองคำนะคะหลังจากที่เร่งตัวในสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็ลงมาเพื่อที่จะปรับฐานรอสถานการณ์ต่อไปเนี่ยนะคะเช้าวันนี้ราคาทองคำนั้นยืนอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดเหรียญแปดสิบเซนต์ค่ะยังไปไหนไม่ไกลนะคะเดี๋ยวรอซึมซับปัจจัยต่างๆต่อเนื่องกันต่อไปนะคะแล้วก็จะได้มาปรับพอร์ตการลงทุนกันในรายการของเราพรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ